ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่วางวาง เธอต้องดูแลตองให้ดีๆนะ อย่าให้เลือดออกเด็ดขาด ทำได้ไหมลูก
ครับครู
ที่นี่มันอันตรายมากนะตอง เลือดของคุณ พวกเราเรียกมันว่า Golden Blood หรือว่าเลือดสีทอง
ถ้าว่าคุณโดนกินเลือด เพราะคงไม่มีแวมไพร์ตัวไหน ที่ยอมหยุดดื่มเลือดคุณจนกว่าคุณจะหมดตัวแน่ๆ
ถ้าผมเลือดออก ผมก็จะโดนกินใช่ไหม
ผมมีหน้าที่ดูแลคุณ และผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณเด็ดขาด คุณเชื่อใจผมนะ
I was hiding in the shadows. Faces pass me by. Lost the feeling, left so alone. Trust was hard to find. Were you with me? Sparking ignites in the dark. You save me time and time again when you're with me. It's like you set me free, baby. You see every step you brought me closer to love again, to love again.
คุณคิดเหรอว่าบนโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจมากที่สุด ท่ามกลางผู้คนมากมายที่เดินสวนกันไปมาทุกวัน มีสิ่งมีชีวิตอื่นที่ดูภายนอกเหมือนมนุษย์ทุกอย่างแฝงตัวอยู่ด้วย สิ่งมีชีวิตที่แข็งแรงกว่า มีพลังพิเศษ และไม่มีวันตาย
ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ เธอกำลังทำผิดกฎขั้นรุนแรงอยู่นะ
อย่าสลับ
นี่ไม่รู้หรือว่าจงใจทำผิด มาร์ค
พวกมึง
เอาตัวผู้หญิงคนนี้ไป ก่อนที่จะสร้างปัญหาไปมากกว่านี้
ครับคุณทาร่า
คุณทาร่า ฉันเปล่า ฉันไม่ได้จะกินเลือดเขา ฉันยังไม่ได้ทำผิดเลยอย่าทำโทษฉันเลยนะคุณทาร่า
พลังเสน่ห์ตัณหา เล่นงานมนุษย์ได้เสมอ ถ้าเรียนรู้ที่จะทำตามกฎ ก็จะได้ออกมาข้างนอกอีกครั้ง
คุณคะ จงลืมเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วตามป้ามาค่ะ
เพื่อให้อยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสงบ กฎข้อแรกที่สำคัญที่สุดของพวกเราก็คือ ห้ามฆ่ามนุษย์ พวกเราพยายามรักษากฎข้อนี้อย่างเคร่งครัด ใช้ต้นทุนทุกอย่างที่มี ทั้งความรู้ เงิน connection จนเราสามารถผลิตเลือดสังเคราะห์ขึ้นมาได้ เราจึงไม่จำเป็นต้องดื่มเลือดจากมนุษย์ ไม่ต้องฆ่า ไม่ต้องทำร้ายมนุษย์อีกต่อไป แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมทำตาม การดื่มเลือดมนุษย์ที่ยังมีลมหายใจ เป็นความท้าทายและหอมหวานสำหรับพวกเรา สงครามระหว่างผู้รักษากฎกับพวกที่ไม่ยอมเชื่อฟังจึงมีมาตลอด ตอนนี้ฝ่ายเรายังพอควบคุมได้ เพราะเรามีผู้นำที่มีพลังเข้มแข็งอย่างคุณทาร่า แต่พลังของคุณทาร่า ก็ยังสู้ไม่ได้ถ้าเทียบกับพลังของ
เลือดสีทอง
หมายถึงผมเหรอ
เลือดของคุณ ทำให้ผมจำเป็นต้องอยู่ที่นี่
ผมว่ามันต้องมีการเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ไม่ใช่ผมหรอก
ใช่สิ ผมได้รับมอบหมายให้มาปกป้องคุณ ตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว
จะเป็นไปได้ไงอะ
ก็เพราะว่าเลือดสีทองของคุณมันทรงพลังมากที่สุดยังไงล่ะ นี่คุณลองคิดดูนะ ถ้าเลือดของคุณตกไปอยู่กับพวกบ้าอำนาจแล้วก็ อย่าว่าแต่พวกผมเลย พวกมนุษย์เองก็จะเดือดร้อนกันไปด้วย
ผมกลับได้ยัง
กลับเหรอ เราจะปล่อยให้ตัวเองเกือบโดนกินเหมือนที่ตลาดอีกนะ
แต่ผมอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าผมจะไม่โดนกินนี่ คุณเองก็เป็นแวมไพร์ ส่วนป้าท่าทางวิดเวทนั่นน่ะ ก็ใช่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม ใช่ หรือว่าไม่ใช่
ป้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับ
ป้ามาตั้งนานแล้วค่ะ แต่คุณน่ะไม่สนใจป้า <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ นี่ ป้ามีของมาฝากคุณด้วยนะคะ คุณมาร์ครีบไปเถอะค่ะ เดี๋ยวทางนี้ป้าจัดการเอง คุณมาร์ค
What the fuck? นี่ห้องนายเหรอเนี่ย ทำไมถึงเละแบบเนี้ย
เดี๋ยวค่าเสียหายฉันรับผิดชอบเอง ให้เลขาส่งรายละเอียดมา
ไม่เห็นหน้านายในงานเลย เบื่อ
ก็โอเค
มีอะไรจะแนะนำฉันไหม ฉันจะได้ปรับปรุง เพื่อนายกับคุณทาร่าจะ happy กับฉันบ้าง งั้นเรามาฉลองกันจริงๆดีกว่า สไตล์แบบนี้ ชอบปะ
รู้ใช่ไหม ว่าที่ทำอยู่มันผิดกฎ
Relax แค่ดื่มเลือดนิดๆหน่อยๆไม่ได้จะฆ่า ยังไม่ถือว่าผิดกฎ Come on ทาร่าไม่อยู่แถวนี้ จะทำตัวเป็นคนดีไปไหนเลย
หยุดนะ ถึงจะเป็นเธอ แต่ถ้าทำผิดกฎฉันก็ไม่เว้นให้หรอกนะนะกัน
It's nothing. Just kidding. Oh, it's too serious. ผมไปดีกว่า มีธุระอะไรกับผมอีกไหมครับ คุณทาร่า
แล้วเธอล่ะ มีอะไรที่ฉันต้องรู้อีกไหม
ผมขอโทษครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอมา แต่จะโทษเธอคนเดียวมันก็ไม่แฟร์ ฉันเองก็มีส่วน ฉันมองไม่เห็นนิมิตว่าตองจะมาที่งานนี้ ไม่อย่างนั้นฉันคงจะเตือนเธอล่วงหน้าไปแล้ว นักการได้เจอตองไหม
ไม่ครับ
แต่ก็คงอีกไม่นาน พลังของฉันกำลังอ่อนลง นิมิตของฉันกำลังเสื่อม เราจะให้เลือดสีทองตกอยู่ในมือของนักกันไม่ได้ พลังของเลือดสีทองมีมากเกินไป
ผมคิดว่าผมอาจจะไม่เหมาะกับภารกิจนี้แล้วครับคุณทาร่า
เพราะฉันอ่อนแอลง ฉันทำให้เธอไม่มั่นใจในนิมิตของฉันเหรอ
เปล่าครับ แต่ว่า
ภาพในนิมิตตั้งแต่วันแรกที่ฉันเจอกับเธอมันชัดเจน ฉันมองเห็นผู้นำอมฤตตระกูลคนต่อไป นิมิตของฉันไม่เคยผิด แต่ถึงจะไม่มีนิมิตก็ไม่มีใครเหมาะสมมากไปกว่าเธออีกแล้ว พวกเราต้องการความแข็งแกร่งของเธอ พลังรักษาของเธอทั้งหมด จะทำให้พวกเราอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสงบสุขเหมือนที่ผ่านมา
แต่ผมก็ยังพลาด
อีกไม่นาน ภารกิจปกป้องเลือดสีทองก็จะสำเร็จแล้ว ถึงตอนนั้นไม่ว่านักการหรือใครๆก็ไม่สามารถใช้เลือดสีทองได้ อดทนอีกหน่อยนะ คนที่ฉันเชื่อใจมีแค่เธอแค่คนเดียวเท่านั้น
จะให้ผมทำยังไงต่อครับ เดี๋ยวผมดูเอง
ค่ะคุณมาร์ค
พ่อวันครับ ได้กลิ่นอะไรไหม
กลิ่นอะไรเหรอคะ อย่างเราจะได้กลิ่นอะไรนอกจากกลิ่นเลือดเหรอคะคุณมาร์ค
เฮ้ย ไหนคุณบอกว่าจะไม่ทำอะไรผมไง
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย จนกว่าคุณจะอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี ผมจะคอยดูแลคุณตลอดเวลา เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้
ฮะ
อะไรที่เกี่ยวคุณน่ะ ผมรู้หมดแหละ อย่าพยายามถ่วงเวลาดีกว่านะ เสร็จก็ไปกันได้ละ
ทำไมคุณถึงไม่กลัวอะไรเลยอะ
You save me time and time again when you're with me.